สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ จิ๊บอยู่ที่วัดบางปิ้ง จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ที่วัดเขาเปิดให้ไหว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ใครที่จะมามาได้เลย สอบถามเส้นทางดูแมปใน Google ได้เลยนะคะ มาขอโชคขอลาภ มากราบบารมีปู่กันนะคะ เฮงเฮงปังปังรวยๆทุกคนนะคะ ขอโชคลาภกันนะคะ ที่วัดบางปิ้งจังหวัดสมุทรปราการนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะ ลูกดิ เอาทีละลูก อ่ะให้ตั้มดูเลขอะไร
เก้า เก้า
เก้า
ซ้ายจับ อันนี้ลงไปก่อนด้วยไหม
เอาลงไปก่อน
สาม
สาม
เอาอีกไหม
เอาอีกลูกหนึ่ง หรือว่าลูกหนึ่ง
ห้า
แม่ชูให้หน่อย โอเค ห้า ห้า
ห้า
อ่ะ
เก้าเอ้า
โอ้ยตายแล้ว
แปด
เรายังมีแปดมา
สิเลขมันจางแล้ว เห็นไหม
เก้า
ไม่ค่อยเห็นต้องซูมเลย
เก้าห้าแปด ของแม่
โอเค
ของแม่อะไรนะเมื่อกี้
แม่หนังสือ
รออีกหนึ่งตัว